สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ อันนี้ที่เห็นนี่คือตะลิงปลิงค่ะ ตะลิงปลิงน้องสาวเอามาให้ค่ะ ยายก็ไม่รู้จะทำอะไร เพราะว่าจะต้องไปธุระ กลัวมันจะช้ำ ใส่ตู้เย็นไว้ก็ช้ำ ยายก็เลยเอามาแช่น้ำเกลือค่ะ แช่น้ำเกลือ1คืนกับ1วันค่ะ นะ น้ำเกลือที่เราแช่ก็ค่อนไปทางเค็มนิดนึงนะคะ คืออย่าให้จืดมาก เพราะเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย ทีนี้หลังจากแช่น้ำเกลือเอามา สงจากน้ำเกลือแล้วก็มาล้างน้ำครั้งหนึ่งนะ แบบล้างผ่านน้ำ หลังจากนั้นเราก็ มาแช่น้ำปูนใสค่ะ แช่น้ำปูนใสประมาณ1ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะคะ อันนี้มันนิ่ม เราแช่ก็ประมาณอย่างน้อยก็1ชั่วโมง นะ ถ้าเป็นอย่างมะม่วงอาจจะครึ่งชั่วโมงก็พอนะ อันนี้นิ่ม หลังจากนั้นเราก็ ใส่ กระชอนอันนี้ค่ะ ไว้ให้มันสะเด็ดน้ำ ความฉ่ำของ ตะลิงปลิงยังมีนะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะแช่อิ่ม อันนี้แช่น้ำปูนใสไปแล้ว แช่อิ่มเราก็หาภาชนะมานะคะ ภาชนะมา นี่ค่ะ ภาชนะมาเราก็เท ลงไปในภาชนะ อันนี้ค่ะ เป็น กะละมังสเตนเลสค่ะ นะ แล้วเราก็ใช้น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไป อันนี้คือเป็นการแช่อิ่ม เราไม่ต้องเคี่ยวน้ำตาลค่ะ ไม่ต้องทำเป็นน้ำเชื่อม เพราะน้ำตาลทรายอันนี้เป็นน้ำตาลทรายบริสุทธิ์อยู่แล้วค่ะ นะสะอาดเขาแพ็คมาอย่างดี อันนี้เราก็จะคลุกค่ะ เดี๋ยวยายจะขออนุญาตใช้มือ เพราะว่ายายใส่ถุงมือ ถ้าใช้ ทัพพีเนี่ย บางทีมันอาจจะไปโดนตัว ตะลิงปลิงเนี่ยช้ำได้ค่ะ ช้ำได้ ยายก็จะคลุก หรือเขย่าก็ได้ค่ะเนี่ย เขย่าให้มันเข้ากันค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ อันนี้คือการทำแช่อิ่ม เดี๋ยวใส่น้ำตาลโปะไปข้างบนอีกนิดนึง แค่นี้เราทิ้งไว้ก่อน ทิ้งไว้ปิดฝาไว้ เดี๋ยว น้ำตาลทรายก็จะละลายไปกับตัวตะลิงปลิง เพราะตะลิงปลิงอันนี้มีความฉ่ำน้ำนะคะ ฉ่ำน้ำ นะ เมื่อกี้ขนาดยายล้างแล้วก็ส่งเนี่ย น้ำยังออกมาเยอะเลย เราต้อง ผึ่งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำใช่ไหมคะ อันนี้เราก็แช่อิ่มด้วยน้ำตาลทรายอันนี้ค่ะ ใส่อีกนิดนึง อ่ะพอ อันนี้กะเอา ยายกะเอา ความหวานน่าจะได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ปิดฝาไว้เลยนะ ปิดฝาไว้เลย ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนง่ายๆของการแช่อิ่มตะลิงปลิงนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลทรายประมาณ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงน้ำตาลทรายนี้ก็จะละลาย แล้วมันก็จะฉ่ำด้วยน้ำเชื่อม เป็นน้ำเชื่อมไปเลย อันนี้นะคะ ก็เป็นตะลิงปลิงแช่อิ่มนะ ก็นำมาเสนอแค่นี้ เดี๋ยวถ้าเสร็จเป็นน้ำตาลทรายละลายยังไง เดี๋ยวยายค่อยอัดคลิปเพิ่มตรงนั้นนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนอย่างที่ยายบอก เราได้ตะลิงปลิงมา นี่ทั้งเอาทั้งเม็ดเลยนะคะ เม็ดข้างในเอาด้วยค่ะ เวลาเรากินเราอาจจะเอาเม็ดออกไปก็ได้ หรือเคี้ยวเม็ดก็แล้วแต่อันนี้นะคะ เม็ดก็ไม่ฝาด นุ่ม แล้วก็แช่น้ำเกลืออย่างน้อยก็ 1 คืน ก็ประมาณ 1 คืน ถ้า 2 คืนนี่ความเปรี้ยวมันก็จะลดน้อยลง มันก็จะจืดชืด มันไม่อร่อยนะ ใส่เกลือค่อนไปทางเค็ม หลังจากนั้นมาล้างน้ำรอบหนึ่ง แล้วก็ไปแช่น้ำปูนใส น้ำปูนใสที่สะอาดเราทำเอง แล้วก็สงจากน้ำปูนใสก็มาใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำทิ้งไว้ แล้วก็มาคลุกด้วยน้ำตาลทรายอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการแช่อิ่มแล้วล่ะค่ะ ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลย ทำแบบนี้ง่ายจริงๆนะ แต่เราก็ต้องดูว่าวัสดุหรือว่าของที่เรามาแช่อิ่มเป็นอย่างไร ถ้าเป็นมะม่วงก็อีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ตะลิงปลิงค่ะ เดี๋ยวค่อยมาทานกันนะคะ เอามาฝากค่ะ แช่อิ่มตะลิงปลิงค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีในทุกๆเรื่องนะคะ